สวัสดีค่ะทุกคน รับพระพร 365 วันมาแล้วนะคะ พบกันวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 27 ตุลาคม ในชื่อเรื่องว่า ยกโทษให้กัน ยกโทษให้กันนะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 32 ได้กล่าวไว้ว่า แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ อาเมน อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 32 แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ อาเมน อาเมน น้องๆเคยโกรธใคร จนอยากกรีดร้องไหม เวลาน้องชายทำภาพที่เราใช้เวลาวาดตลอดบ่าย เลอะเทอะไปหมด หรือน้องสาวตัวน้อยทำของเล่นชิ้นโปรดของเราพัง มันง่ายที่เราจะโกรธและโมโหมากๆ แต่พระเจ้าอยากให้เรายกโทษให้พี่น้องนะคะ ยกโทษให้เพื่อน และพ่อแม่ของเรา แม้พวกเขาจะทำให้เราโกรธ พระเจ้ายกโทษให้เราทุกครั้งที่เราทำผิด เราแค่ต้องการขอจากพระองค์ และพระองค์อยากให้เราทำอย่างนั้นกับคนอื่นด้วย คราวหน้าถ้าเราโกรธใคร ขอพระเจ้าช่วยเราให้ยกโทษคนนั้นได้นะคะ ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าครับ พระเจ้าคะ โปรดช่วยเราให้มีใจ อภัย ได้ด้วยความรัก กรุณาเสมอไป อาเมน ขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะ เวลานี้เราจะอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะทุกคน หลับตาและอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยพระคุณพระเมตตา พระกรุณาเป็นของพระองค์ ขอพระคุณพระเยซู ที่ทรงเมตตาให้ลูก มีหัวใจ ที่รัก สงสาร และให้อภัยคนอื่นได้ เพราะลูกรู้ว่า แม้ลูกทำผิดบาป กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง พระองค์ก็อภัยให้กับลูกเสมอ ลูกขอบคุณพระเจ้า ลูกสรรเสริญพระองค์ ลูกอธิษฐานฝากมอบทุกๆคน ให้รู้จักอภัย ด้วยเช่นเดียวกัน ลูกสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานเช่นนี้ ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกคนนะคะสำหรับรับพระพร 365 วันวันนี้ หมดเวลา เราจะไป ฟังต่อในวันต่อๆไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ